สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของเบนซ์พระเครื่องนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ไข่นะครับ วัดบพิตรพิมุขหรือวัดเชิงเลนนะครับ ปี 15นะครับหลวงปู่โต๊ะ ร่วมปลุกเสกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมร่วมปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์อีกมากมายนะครับ สมัยนั้นนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่น2นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ ได้เหรียญที่สวยมาก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญนี้นะครับสวยงามมากนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่รุ่น2นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญแท้เดิมสวยนะครับมีเหรียญเก๊แล้วนะครับมีเหรียญเก๊แล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ รุ่น2ที่มีเกจิอย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับปลุกเสกแล้วก็มี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงปลุกเสกนะครับแล้วก็มีอีกเกจิอีกมากมายนะครับ หลายคณาจารย์นะครับดังๆในสมัยนั้นนะครับ เหรียญนี้สวยงามมากนะครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆ มาชมใบหน้าของหลวงปู่กันนะครับ เหรียญรุ่น2นะครับ ครับ เห็นไหมครับจะมีติ่งคมๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับมีติ่งคมๆนี่ครับ มีติ่งคมๆนี่ครับ นี่ครับตัวแล้วก็มีตัวตัดนะครับแล้วก็มาดูตัวตัดนะครับ ดูตัวตัด นี่ครับตัวตัดด้านบนนี้นะครับนี่ครับตัวตัด แล้วก็มีตัวตัดนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับจะมีเส้นรอยตัดนะครับนี่ครับ ก็มาดูรูเจาะนะครับรูเจาะ นี่ครับรูเจาะ นี่ครับรูเจาะ ด้านหลังก็จะมียันนะครับมียันหลวงปู่ แล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อไข่นะครับ วัดบพิตรพิมุขนะครับมียันแล้วก็มีตัวเลข ปี 1415นะครับมีตัวเลข1415นะครับนี่ครับ1415มีตัวยันคมๆนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมๆนะครับมีตัวยันคมๆ ตัวยันตรงด้านหน้าตรงนี้หลวงปู่ตัวนี้นะครับ จะมียันเส้นแตกคมๆตรงนี้นะครับ ริ้วจีวรคมๆนะครับ เมตตาคมๆสองข้างนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเมตตาติดคมๆ แล้วก็มียันนี่ครับ มีติ่งแหลมๆตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็มี เส้นสังฆติ เส้นริ้วจีวรคมๆนะครับนี่ครับ เหรียญสวยงามมากนะครับเหรียญรุ่น2หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ปี15หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงปู่เสกนะครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ID Line วสันต์567นะครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ID Line วสันต์